สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่รายวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารกันอีกครั้งนะคะ Hello everyone, welcome back to English for Communication. Today we will learn about Unit 1, Introduce Yourself. Are you ready? Let's get started. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับครูป่านอีกครั้งนะคะ ในชั่วโมงที่ 2 ของรายวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่อง Introduce yourself คือการแนะนำตนเองเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะ คุณครูได้นำผลการเรียนรู้และสาระสำคัญ มาให้นักเรียนได้ดูกันก่อนค่ะ สำหรับผลการเรียนรู้นะคะ นักเรียนจะต้องฟัง พูด อ่าน เขียน และบอกความหมายของคำ ประโยคข้อความบทสนทนาได้ค่ะ สำหรับสาระสำคัญนะคะ ในบทเรียนนี้คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแนะนำตนเองในลักษณะที่ง่าย ๆ ซึ่งถือเป็นสิ่งพื้นฐานในชีวิตประจำวัน และควรเป็นสิ่งแรกที่คุณจะได้เรียนรู้ในการใช้ภาษาอังกฤษที่ดีค่ะ ค่ะสำหรับขอบเขตของชั่วโมงที่ 2 นะคะ อย่างแรกเลยก็คือคุณครูก็จะมีวิดีโอการแนะนำตนเองเป็นภาษาอังกฤษให้นักเรียนได้ชมค่ะ ต่อมาก็จะเป็นบทสนทนา At school, Tony and Annie introduce themselves เป็นบทสนทนาที่โทนี่และแอนนี่ได้พูดแนะนำตนเองค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ grammar focus และคุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ฝึกทำค่ะ และสุดท้ายก็จะมีแบบทดสอบเกี่ยวกับเรื่องการแนะนำตนเองนั่นเองค่ะ
Good morning, everyone. My name is Lucy. I am 24 years old. I am from Bedfordshire. I work as an English teacher. I am a marketing graduate. I'm a big fan of running and fitness classes. Now, whilst all of that is grammatically correct and very clear, if I do say so myself, I think it would be a lot better if I condensed these 7 sentences down into 2 flowing sentences. What do you think of this? Good morning, everyone. My name's Lucy and I'm a 25-year-old marketing graduate from Bedfordshire. I now work as an English teacher and I'm a big fan of running and fitness classes. So much better, so much shorter, so much more natural. See if you can condense your introduction down to 2 flowing sentences, minus the greeting. That could be a little sentence on its own. I haven't removed any
เอาละค่ะนักเรียนเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย หลังจากที่ได้ชมวิดีโอการแนะนำตนเองเป็นภาษาอังกฤษไปแล้ว ก่อนอื่นคุณครูจะต้องขอขอบคุณวิดีโอจากช่อง YouTube English with Lucy ก่อนนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอที่พวกเราได้รับชมกันไปนั้น จะเป็นวิดีโอการพูดแนะนำตนเองง่ายๆ และดูเป็นธรรมชาติด้วยนะคะ นักเรียนลองกลับไปฝึกฝนการพูดแนะนำตัวเองกันดูนะคะ ในที่นี้ลูซี่เขาได้บอกว่า Good morning everyone สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน My name's Lucy and I'm 25 years old. ฉันชื่อลูซี่ ฉันอายุ 25 ปี Marketing graduated from Bedfordshire. ฉันจบเกี่ยวกับด้านการตลาด ฉันมาจากเมือง Bedfordshire นั่นเองนะคะ ในประเทศอังกฤษ I now work as an English teacher and I'm a big fan of running a fitness classes. ปัจจุบันนะคะลูซี่ก็ได้ทำงานเป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษค่ะ และหล่อนก็ยังเป็นแฟนตัวยงของคลาสเรียนวิ่งและก็ฟิตเนสนั่นเองค่ะ นักเรียนลองกลับไปฝึกฝนการแนะนำตนเองแบบนี้นะคะ ตามคลิปวิดีโอค่ะ ฝึกให้เป็นธรรมชาตินะคะ เป็นการแนะนำตนเองแบบสั้นๆ ง่าย ๆ นั่นเองค่ะ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะนักเรียน คุณครูรู้ค่ะว่านักเรียนทำได้ เอาละค่ะนักเรียนต่อไปก็จะเป็นเรื่องของบทสนทนานั่นเองนะลูก จะเป็นบทสนทนา at school Tony and Annie introduce themselves. คุณครูนะคะก็อยากให้นักเรียนได้ลองฝึกพูดและอ่านออกเสียงตามให้ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะลองอ่านให้ฟังก่อนนะลูก May I introduce myself? My name is Tony. I am 10 years old. How do you do? My name is Annie. I am 11 years old. Nice to know you. Where are you from? Nice to know you too. I'm from Thailand. And you? I'm from America. เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย หลังจากที่ได้ฟังคุณครูอ่านบทสนทนาให้ฟังแล้ว ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะนักเรียน เอาละค่ะ คุณครูอยากให้นักเรียนลองฝึกอ่านออกเสียง ให้ถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่านตามไปพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ May I introduce myself? My name is Tony. I am 10 years old. How do you do? My name is Annie. I am 11 years old. Nice to know you. Where you from? Nice to know you too. I'm from Thailand, and you? I'm from America.
เอาล่ะค่ะนักเรียน บทสนทนาที่นักเรียนได้ฝึกพูดและอ่านออกเสียงไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นบทสนทนาระหว่างโทนี่และแอนนี่ได้พูดแนะนำตนเองนั่นเองค่ะ การแนะนำตนเองภาษาอังกฤษก็คือ introduce myself นั่นเองนะคะ แนะนำตนเอง แต่ถ้า introduce themselves ก็จะเป็นการแนะนำตัวของพวกเขาเองนะคะ พวกเขาในที่นี้ก็คือโทนี่และก็แอนนี่นั่นเองนะลูก สำหรับบทสนทนานี้นะคะ โทนี่ก็จะได้บอกว่า May I introduce myself ในที่นี้ก็คือเป็นการขออนุญาตแนะนำตนเอง ซึ่งใช้อย่างเป็นทางการนะลูก เขาก็บอกว่าเขาน่ะชื่อโทนี่ เขาอายุ 10 ขวบ แอนนี่ก็ได้บอกว่า How do you do? How do you do ในที่นี้ก็คือ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อแอนนี่ ฉันอายุ 11 ขวบนั่นเองนะลูก โทนี่ก็ได้ตอบกลับไปว่า Nice to know you. Where are you from? Nice to know you ในที่นี้หมายถึงยินดีที่ได้รู้จักครับ คุณมาจากประเทศไหน แอนนี่ได้ตอบกลับไปว่า Nice to know you too. I'm from Thailand. แอนนี่บอกว่ายินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะ ฉันมาจากประเทศไทย แล้วคุณล่ะ ในการตอบรับของแอนนี่นะลูกสังเกตดีๆ เขาจะมีคำว่า too ลงท้ายประโยค ซึ่งเป็นการตอบรับว่ายินดีที่ได้รู้จักเช่นกันนั่นเองค่ะ โทนี่ได้บอกว่า ฉันมาจากประเทศอเมริกา เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ Practice make perfect. ต่อมานะคะนักเรียนเราก็จะมาเรียนรู้กันเรื่อง grammar focus ก็คือการใช้สำนวนในการแนะนำตัวเองค่ะ Introduce yourself คุณครูก็จะมีตัวอย่างประโยคของการแนะนำตัวเองง่ายๆ มาให้นักเรียนได้ลองฝึกพูดกันนะคะ ตัวอย่างที่1นะคะ Hello Hi สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ทั้งสองคำนี้นะคะลูกใช้ในกรณีที่ไม่เป็นทางการนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ May I introduce myself? Can I introduce myself? Let me introduce myself. ทั้ง 3 ประโยคนี้นะลูก หมายถึง ฉันขออนุญาตแนะนำตัวเอง ใช้ในกรณีที่เป็นทางการนั่นเองนะคะ อย่างเช่น หนูต้องการไปพูดในที่สาธารณะ พูดในที่ประชุม รายงานการประชุมให้หัวหน้าฟัง หรือว่าพูดหน้าชั้นเรียนนะลูก หนูก็เลือกใช้ประโยคใดประโยคหนึ่งนะคะ หนูอาจจะเลือกใช้ May I introduce myself? My name is Nida หรือ Can I introduce myself? My name is Nida หรือ Let me introduce myself. My name is Nida เป็นต้นนะคะ เลือกมาแค่ประโยคใดประโยคหนึ่งนั่นเองนะลูก ค่ะสำหรับการขึ้นต้นสำนวนที่ใช้ในการแนะนำตัวเองนะคะ เราจะต้องตามด้วยชื่อของตัวเราเองค่ะ ตัวอย่างเช่น My name is Nida หรือ I am Nida เป็นต้นนั่นเองนะคะลูก ต่อมานะลูกก็จะเป็นเรื่องของสำนวนที่เราใช้ในการตอบรับการแนะนำตนเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีประโยคใดบ้างที่เราใช้ในการตอบรับการแนะนำตัวเอง ตัวอย่างที่1นะคะ How do you do? สวัสดีค่ะ หรือ How do you do ในที่นี้ก็อาจจะบอกว่าคุณสบายดีไหม ได้ทั้งสองแบบนะลูก ต่อมานะลูก Nice to meet you, pleased to meet you, glad to meet you ยินดีที่ได้พบกัน หรือยินดีที่ได้รู้จักกันนั่นเองนะคะ แล้วก็มีตัวอย่างเพิ่มมาอีกนะคะ ก็คือ nice to know you, pleased to know you และ glad to know you ก็หมายถึงยินดีที่ได้พบกัน หรือยินดีที่ได้รู้จักนั่นเองนะลูก ทำไมเราถึงใช้ meet และทำไมเราถึงใช้ know ต่างกันยังไง เราใช้ meet ในกรณีที่เรารู้จักหรือคุ้นเคยกับคนคนนั้นอยู่แล้ว แต่ถ้าเราใช้ nice to know you, pleased to know you หรือ glad to know you เราใช้ตอบรับสำหรับคนที่เราเพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับเรื่องของ Grammar Focus ได้จบลงไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะคุณครูก็อยากให้นักเรียนนะคะ เปิดไปแบบฝึกหัดชั่วโมงที่ 2 เรื่อง Introduce Yourself นั่นเองค่ะคำสั่งนะคะ Rearrange the words and put them into the sentence ก็คือครูต้องการให้นักเรียนนะคะ เรียงคำและเขียนเป็นประโยคใหม่ให้ถูกต้องค่ะ คุณครูให้ตัวอย่างมาแล้วนะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยม คุณครูได้สลับที่ของคำค่ะ ก็คือ nice meet you too คุณครูสามารถเขียนเป็นประโยคใหม่ให้ถูกต้องได้เป็น nice to meet you ค่ะ ในแบบฝึกหัดของชั่วโมงที่2นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 5 ข้อค่ะ คุณครูต้องการให้นักเรียนลงมือทำข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 ให้เสร็จเรียบร้อยค่ะ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้ว นักเรียนก็สามารถทำได้นะลูก ค่ะนักเรียนเดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดู 1 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ Can I introduce myself? ค่ะ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ ให้นักเรียนลงมือทำข้อที่ 2 ถึงข้อที่ 5 ให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนเปิดแบบทดสอบชั่วโมงที่ 2 เรื่อง Introduce Yourself ค่ะคำในชั่วโมงที่ 2 ของแบบทดสอบนะคะ จะมีอยู่ด้วยกัน 2 part นั่นเองนะลูก part ที่ 1 คุณครูต้องการให้หนู complete the correct sentence ก็คืออยากให้หนูเติมประโยคให้ถูกต้องสมบูรณ์ โดยนำคำที่อยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมมาใช้เติมในช่องว่างนั่นเองนะคะ ในตอนที่ 1 นะลูกก็จะเป็นเกี่ยวกับบทสนทนาที่โทนี่และแอนนี่ได้พูดแนะนำตัวของพวกเขาเองนะคะ ครูอยากให้หนูนำคำศัพท์ที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยม มาเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะลูก ส่วน part ที่ 2 นะคะ จะเป็น introduce yourself ก็คือครูต้องการให้นักเรียนนะคะ เขียนแนะนำตนเองเป็นภาษาอังกฤษนั่นเองนะลูก คุณครูได้ยกตัวอย่างมาแล้วว่า What's your name? แล้วนักเรียนก็สามารถตอบกลับได้ว่า My name is สมศรี ใน part ที่ 2 นะลูก มีด้วยกันทั้งหมด 5 ข้อนั่นเองนะคะ ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่าง ให้ดู 1 ข้อนะคะของ part ที่ 1 คุณครูสามารถเติมได้ว่า May I introduce myself? My name is Tony. คุณครูได้เลือกคำว่า Tony จากกล่องสี่เหลี่ยมนะคะ มาใส่ในช่องว่างให้ถูกต้องและสมบูรณ์นั่นเองนะลูก ส่วนใน part ที่ 2 คุณครูขอยกตัวอย่างข้อ 1 ให้หนูดูนะลูก ข้อ 1 คุณครูบอกว่า My name is Mali นะคะสำหรับข้อที่ 2 ถึงข้อที่ 5 เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ ครูอยากให้นักเรียนลงมือทำข้อที่ 2 ถึงข้อที่ 5 ให้เสร็จเรียบร้อยค่ะ ค่ะสำหรับชั่วโมงที่ 2 นะคะ คุณครูก็ขอฝากให้นักเรียนนะคะ กลับไปทบทวน เรื่อง Introduce yourself ทำแบบฝึกหัดและแบบทดสอบให้เสร็จเรียบร้อยค่ะ คุณครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมฝึกพูดบทสนทนาให้คล่องแคล่วด้วยนะคะลูกๆ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลานักเรียนไปเพียงเท่านี้ค่ะ และพบกันใหม่ในวันเปิดภาคเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ See you later. Bye bye.